ปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาสำคัญที่ทุกภาคส่วนต้องมีส่วนร่วมในการดูแลรักษา กองทุนสิ่งแวดล้อมได้เล็งเห็นถึงความสำคัญนี้จึงได้มีการสนับสนุนด้านการเงินให้กับหน่วยงานต่างๆที่ต้องการดำเนินโครงการเพื่อส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อม ทั้งส่วนราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น องค์กรเอกชนด้านสิ่งแวดล้อม รัฐวิสาหกิจ และภาคเอกชน รวมไปถึงองค์กรภาคประชาชน ครอบคลุมทุกภาคส่วนเพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมในทุกระดับ โดยผ่านกระบวนการพิจารณาในขั้นตอนต่างๆ อย่างครบถ้วนตามระเบียบที่กำหนด เพื่อให้มั่นใจได้ว่าทุกโครงการที่ได้รับการสนับสนุนเกิดความคุ้มค่าในการดำเนินโครงการทั้งในมิติของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ระยะที่ผ่านมานั้น กองทุนสิ่งแวดล้อมได้สนับสนุนโครงการที่ส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมไปแล้วกว่า หนึ่งพันหกร้อย โครงการทั่วประเทศ รวมวงเงิน หนึ่งหมื่นหกพัน ล้านบาท และนี่คือโครงการต้นแบบที่ได้รับการสนับสนุนในรูปแบบของเงินอุดหนุนจากกองทุนสิ่งแวดล้อม โดยสามารถสร้างคุณภาพสิ่งแวดล้อมที่ดีได้ตามวัตถุประสงค์ โครงการสร้างเสริมพลังชุมชนเพื่อการอนุรักษ์และฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ป่าใหญ่โคกจิกตาลอก ปัญหาการตัดไม้ในอดีตที่ผ่านมาทำลายพื้นที่ป่าใหญ่โคกจิกตาลอก อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม จากพื้นที่กว่า เจ็ดพัน ไร่ เหลือเพียง สามพันเก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ ในปัจจุบัน โครงการจึงมุ่งหวังเสริมสร้างความตระหนัก ความรู้ ความเข้าใจ ให้ชุมชนท้องถิ่นได้ร่วมกันอนุรักษ์ และฟื้นฟูความหลากหลายทางชีวภาพ และอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม่ให้ถูกบุกรุกอีกต่อไป ป่าใหญ่โคกจิกตาลอกนั้น เป็นป่าสาธารณประโยชน์ สองพื้นที่รวมอยู่ด้วยกัน ประกอบด้วยป่าใหญ่โคกจิก มีพื้นที่ สามพัน ไร่ และป่าตาลอก มีพื้นที่ เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ไร่ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม โดยสถาบันวิจัยวลัยรุกขเวชได้รับการสนับสนุนเงินอุดหนุน จากกองทุนสิ่งแวดล้อมเป็นวงเงินกว่า สี่ ล้านบาท การดำเนินกิจกรรมภายใต้โครงการให้ความสำคัญกับการสร้างนักวิจัยชุมชน ทำการรวบรวมข้อมูลทรัพยากร ความหลากหลายทางชีวภาพในพื้นที่ การรวบรวมองค์ความรู้จากปราชญ์ชุมชน ด้านภูมิปัญญาท้องถิ่น และจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ และแปลงติดตามการเปลี่ยนแปลงความหลากหลายทางชีวภาพ เป็นพื้นที่เรียนรู้นอกห้องเรียนในพื้นที่ป่า ผลสำเร็จที่สำคัญทำให้ได้รับรู้ถึงมูลค่าที่แท้จริงของผลผลิตในรูปของของป่าที่มีการใช้ประโยชน์จากป่าใหญ่โคกจิกตาลอกที่มีมูลค่ากว่า สี่ ล้านบาทต่อปี ซึ่งเป็นข้อมูลที่สามารถนำมาใช้ในการพัฒนาศักยภาพด้านการใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรป่าไม้อย่างยั่งยืน เพื่อเพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจ สร้างอาชีพและรายได้ให้กับชุมชนที่ร่วมกันดูแลป่าพร้อมทั้งยังแสดงให้เห็นถึงพลังของชุมชนในการดำเนินงานในระดับพื้นที่เพื่อนำไปสู่การบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน จากการดำเนินโครงการนี้กองทุนสิ่งแวดล้อมได้การันตีผลงานด้วยการเข้ารับรางวัลเลิศรัฐประจำปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง ระดับดี สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทรางวัลสัมฤทธิ์ผลประชาชนมีส่วนร่วม และรางวัลเลิศรัฐประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระดับดี สาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วม ประเภทรางวัลร่วมใจแก้จน จากสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการ โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง จากนโยบายรัฐบาลที่กำหนดให้การจัดการขยะเป็นวาระแห่งชาติ โครงการนี้จึงเกิดขึ้นโดยมุ่งหวังให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทั่วประเทศได้มีส่วนร่วมในการขับเคลื่อนการคัดแยกและจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจากแหล่งกำเนิดโดยเสริมสร้างวินัยของประชาชนในการคัดแยกและจัดการขยะตั้งแต่ระดับครัวเรือนอย่างถูกวิธีและมีความเหมาะสม โดยกองทุนสิ่งแวดล้อมได้ให้การสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวน ห้าร้อยสามสิบเอ็ด แห่งทั่วประเทศรวมวงเงินทั้งสิ้นกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ล้านบาท ส่งผลให้ประชาชนมากกว่า สาม ล้านคนมีความรู้ความเข้าใจในการคัดแยกขยะทั้ง สี่ ประเภท ไม่ว่าจะเป็นขยะอินทรีย์ ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย ขยะทั่วไป เป็นผลให้ปริมาณขยะจากต้นทางลดลงกว่า ห้าแสนเจ็ดหมื่น ตันต่อปี และช่วยลดค่าใช้จ่ายในการเก็บขนและฝังกลบขยะได้กว่า หกร้อย ล้านบาทต่อปี พร้อมทั้งเกิดนวัตกรรมชุมชนเพื่อการจัดการขยะที่ต้นทาง ไม่ว่าจะเป็นนวัตกรรมการบริหารจัดการขยะระดับชุมชน อาทิ การจัดตั้งธนาคารไส้เดือนดิน ตลาดนัดขยะรีไซเคิล กองทุนน้ำมันจากถุงพลาสติก กลุ่มเกษตรอินทรีย์ สายด่วนรีไซเคิล และกิจกรรมขยะออมบุญ เป็นต้นและนวัตกรรมที่ดัดแปลงต่อยอดสิ่งประดิษฐ์จากการจัดการขยะที่ต้นทาง อาทิ ถังหมักรักโลก เสื่อจากถุงพลาสติก กระเป๋าจากหลอดน้ำ เก้าอี้จากฝาขวดน้ำ ถุงคลุมสูทจากป้ายไวนิล และหมวกจากกล่องกระดาษ เป็นต้น ส่งผลให้ปริมาณขยะลดลง คุณภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้น ควบคู่ไปกับประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี จนทำให้โครงการส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชนในการคัดแยกขยะที่ต้นทาง คว้ารางวัลเลิศรัฐประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ระดับดี สาขาบริการภาครัฐ ประเภทเปิดใจใกล้ชิดประชาชน ถือได้ว่าทุกโครงการที่เกิดขึ้นโดยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสิ่งแวดล้อมล้วนสร้างคุณประโยชน์อย่างสูงต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมถึงยังสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นได้อีกด้วยกองทุนสิ่งแวดล้อมมุ่งหวังว่าด้วยการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนจะสามารถเป็นกำลังสำคัญที่คอยอยู่เคียงข้างให้ทุกฝ่ายได้ร่วมมือกันพัฒนาพร้อมกับรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติของประเทศได้อย่างยั่งยืนต่อไป กองทุนสิ่งแวดล้อมมุ่งมั่นตั้งใจเพื่ออนุรักษ์และพัฒนา